ครับสวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านครับพวกผมนาย Shorty Bluejova กับเกม EVE Echoes นะครับเกม EVE นี่ก็คือเป็นเกมสงครามอวกาศขนาดใหญ่ใน พี ซี ใช่ไหมครับตอนนี้มีเวอร์ชันมือถือแล้วเดี๋ยวเราไปลองเล่นกันเลยกันแล้วกันว่าจะเป็นอย่างไรนะครับอันดับแรกนะครับก็ไม่มีภาษาไทยนะครับอันดับที่สองคือเกมจะค่อนข้างซับซ้อนและมีรายละเอียดค่อนข้างเยอะเพราะฉะนั้นใครที่ไม่ถนัดภาษาอังกฤษบอกผ่านไปได้เลยนะครับไปเดี๋ยวผมจะพาไปเล่นช่วงแรกให้ดูครับเพราะเกมนี้รายละเอียดมันเยอะจริงๆอันดับแรกครับท่านผู้ชมจะต้องเลือกเผ่าก่อนนะครับแต่ละเผ่าเนี่ยก็จะมีคติประจำเผ่าไม่เหมือนกันแล้วก็จะมีพวก unit หรืออะไรเนี่ยแตกต่างกันด้วยนะครับเราสามารถที่จะคลิกดูรายละเอียดเพิ่มเติมได้นะครับอันนี้ก็แล้วแต่ความชอบแล้วกันท่านผู้ชมอาจจะดูที่ความเท่ของยานเป็นหลักก็ได้อะไรเงี้ยก็คือเป็นเผ่าอามานะครับถ้าอ่านผิดขออภัยด้วยกันแล้วกันนะครับ อันนี้เป็นการเรนเท่นะครับ อันนี้เป็นคาวดารี่ อันสุดท้ายมินมาท่าครับผมอันนี้ก็แล้วแต่ความชอบถ้าเกิดว่าเราดูรายละเอียดเนี่ยจะเห็นว่ามันจะมีพวกอาวงอาวุธที่แตกต่างกันไปด้วยนี่คือเป็นสามจุดเด่นนั่นเองครับว่าแต่ละเผ่าเนี่ยเขาจะเด่นในด้านไหนนะผมเลือกอันนี้ก็แล้วกันครับเพราะว่าชอบรูปธงครับธงเท่ดีนะครับยานอาจจะดูไม่ค่อยสู้ชาวบ้านเขาได้เท่าไหร่แต่ไม่เป็นไรก็เอาเนี้ยแหละนะครับ ไปเลยก็แล้วกันนะครับ
Please confirm your bloodline.
เสร็จแล้วเขาจะให้เราเลือกครับว่าเราจะเลือกเป็นประเภทไหนนะครับอันนี้ก็จะเป็นมนุษย์เนาะอันนี้ก็มนุษย์เหมือนกันเนาะและอันนี้รู้สึกจะเป็นไซ cyberpunk ครับผม ก็เลือกการันเช่ก็แล้วกันนะครับอ่ะก็แล้วแต่เราเลยจะเลือกใครก็เลือกไป อ๋อนี่แล้วกันอ่ะหน้าตาดูโอเคหน่อยไปเลย
Final identity confirmed.
โอเคใส่ชื่อครับผมชื่ออะไรก็ใส่ไปนะครับใส่ได้ทั้งชื่อทั้งนามสกุลนะครับใส่ได้เลยนะครับ
You have been diagnosed with partial memory loss. This occurs occasionally after the cloning process. I am your flight assistant, the second generation Creo Drone Light Quantum A I. You can personalize my settings now.
หลังจากนั้นนะครับเขาจะให้เราเลือกครับว่าผู้ช่วยของเราเนี่ยจะมีเสียงเป็น ลักษณะไหน
I would very much like to see a genuine slaver hound sometime.
One could not ask for a more depressing day.
Take a deep breath. Have a sip of Quafe.
In the beginning, God created the heavens and the earth.
One could not ask for a more depressing day.
ก็แล้วแต่เราเลยก็แล้วกันนะครับผมเลือกเบอร์สามแล้ว กันดูน่ารักดีนะครับ
Both the Yanjun and the Talokan are worth studying.
ชื่อก็เปลี่ยนเปลี่ยนเถอะแล้วแต่เรานะครับนี่คือเหมือนเป็นแบบ เอ ไอ นะครับคอยแนะนำเราอีกทีหนึ่งนะครับ
I've been cloned nine times.
ซึ่งเขาจะแนะนำวิธีการเล่นไปยันจบเลยนะครับ
My body, my memories, my everything. Is it all even me still?
โอเคครับ
Please confirm your command.
หลังจากนั้นนะครับดูเหมือนว่าจะมีเหตุการณ์ความไม่สงบเกิดขึ้นนะครับมีพวก
Confirmed. Return now.
กลุ่มโดรนนะครับ
Blast those drones back to the Dark Ages.
มาโจมตีฐานของเราด้วยนะครับก็จะเป็นหน้าที่ของเราเนี่ยแหละครับที่จะต้องไปจัดการพวกมันครับ โอเคครับตรวจพบเป้าหมายนะครับแล้วก็ดูด้านซ้ายครับเกมมันจะสอนเห็นไหมครับว่าให้เราทำอย่างไรบ้างนะครับแล้วก็แตะที่ศัตรูนะครับเป็นการให้เราเลือกนะครับว่าเราจะทำอะไรนะครับผมก็ล็อกเป้าหมายได้เลยนะครับสามารถหมุนมุมกล้องได้นะแค่แตะที่หน้าจอหมุนดูได้เลยนะครับแต่ว่าเราบังคับยานเองไม่ได้นะยานมันบังคับอัตโนมัตินะครับ โอเคนะครับทีนี้ด้านขวาล่างครับมันจะปรากฏมีรูปปืนให้เรากดนะครับแล้วก็กดได้เลยนะครับเนี่ยก็จะเป็นการยิงใส่ศัตรูแบบนี้เลยแล้วเราก็สามารถดูด้านขวาบนได้ว่าศัตรูเนี่ยเลือดเหลือเท่าไหร่ เรากดแค่ทีเดียวพอนะครับไม่จำเป็นต้องกดยิงปืนรัวๆนะ เพราะฉะนั้นการเล่นเนี่ยมันจะค่อนข้างง่าย คือมันเป็นอัตโนมัติไง คือเราก็แค่ล็อกเป้าหมายนะครับ แล้วเราก็สั่งยิงแค่นี้เองนะครับ เดี๋ยวเล่นไปสักพักหนึ่งนะ เดี๋ยวมันยิงให้เราเองเลยด้วยซ้ำมันก็จะเปลี่ยนเป้าหมายให้อะไรให้อะไรเงี้ยนะครับ นี่ไงศัตรูมาอีกแล้วเห็นไหมครับ อันนี้เวลาที่มีการสอนนะครับ เขาจะบอกว่าให้แตะบริเวณที่มีบทสนทนาขึ้นมานะครับ อ่า ต่อไปครับ อันนี้เป็นระบบ Easy Lock ครับ ก็คือจะปรากฏอยู่ตรงนี้ครับ กดปุ๊บมันจะล็อกเป้าหมายให้เลย สองเป้าหมายเลยเห็นไหมเออ เสร็จแล้วเราก็กดยิงได้เลยนะครับ แค่นั้นแหละจบ เห็นไหมมันก็จะยิงเองให้สองเป้าหมายเห็นไหมครับ เล่นค่อนข้างง่ายครับ แล้วก็ถ้าเกิด ยานของเราเนี่ยโดนจู่โจมนะครับ เลือดลดเกราะลดเนี่ยก็กดอันที่สองได้ครับ เป็นการซ่อมภายในตัวนะครับ มันก็จะมีคูดง cooldown อยู่ เห็นไหมเห็นไหมอ่า นั่นแหละ เพราะฉะนั้นการเล่นในเวอร์ชั่นมือถือเนี่ย เราไม่ได้จะต้องใช้ชั้นเชิงอะไรมาก ส่วนใหญ่มันอัตโนมัติให้ เราแค่อาจจะต้องไปอัปเกรดยานหรือว่าอะไรให้มันแบบดีๆ เท่านั้นเองนะครับ โอเค ยานฝั่งศัตรูบึ้มไปหนึ่งแล้วครับผมแล้วผมไม่ได้กดอะไรเลยเนี่ย <laughs> มันมัน auto หมดเลย ไม่ต้องบังคับเอง ไม่ต้องอะไรเองครับ อันนี้เขาบอกว่าถ้าเกิดต้องการดูรายละเอียดแล้วก็คลิกค้างไว้ได้ครับ มันจะบอกรายละเอียดเห็นไหมอันนี้ก็หน่วยซ่อมครับก็ซ่อมไป ผมจะบอกว่าถ้าเกิดเล่นในมือถือนะกราฟิกนี่ดูดีกว่านี้เยอะครับ แต่นี่ผมเล่นใน BlueStacks ไงมันก็ได้แค่นี้แหละ โอเคจบนะครับ นี่ก็คือวิธีการต่อสู้นะครับ ก็คือถ้าเกิดเจอศัตรูก็ใช้ระบบ Easy Lock แล้วก็กดปุ่มยิง แค่นั้นเองเดี๋ยวมันก็ยิงให้เราจนกว่าศัตรูจะตายอะไรเงี้ยนะครับ ก็ไม่มีการบังคับยานเองนะ
Warning! The Astero is severely damaged.
อ้าวอันนี้เป็น cutscene ครับผม ให้ดูครับ
It is highly recommended that you abandon this rescue attempt and warp away for now.
ว่าไอ้กลุ่ม แก๊งโดรนที่มันมา บุกฐานเราก็เจอเราจัดการไปครับ
Stay the course. We're gonna finish what we started.
เฮ้ย มันมีตัวหนีไปด้วยเหรอ โอ้โห เป็นไงล่ะ ยิง missile ถล่มเลยครับ โอ้โห โอเคครับ อันนี้ก็คือจะเป็น user interface ของเกมนี้เวลาที่เราท่องอยู่ในอวกาศนะครับ คือเกมนี้เราจะท่องอยู่ในอวกาศก็ได้ หรือว่าเราจะเข้าไป docking ตามสถานีอวกาศต่างๆ ก็ได้นะครับ อ่ะ เดี๋ยวเราไปลองดูเลยแล้วกันว่าตัวเกมจะให้ทำอะไรต่อนะครับ นี่ไง มันมีอยู่ สอง อันนะครับ อันแรกก็คือเป็นการฝึก ผมแนะนำให้ฝึกนะ ยกเว้นคนที่เล่นเป็นอยู่แล้วนะครับ ก็ข้ามการสอนก็ได้ ผมให้เขาฝึกนะครับ เราจะได้เป็นไงเรื่องของการเดินทางเรื่องของการเข้าไปซ่อมยานเปลี่ยนอาวงอาวุธอะไรเงี้ยเขาก็จะสอนนะครับเนี่ยเขาจะสอนใน basic เลย การหมุนหน้าจอเห็นไหมครับ อันนี้ผมบอกไปแล้วเนาะ มันก็จะมี mission ขึ้นมาให้เราทำตามที่เกมสอนด้วยนะครับ อันนี้เขาบอกให้ซูมเข้าซูมออกนะครับ ถ้าเกิดเราเล่นใน BlueStacks นะครับ ให้กดที่คีย์บอร์ดนะครับ บนกับล่างครับ จะเป็นการซูมเข้าซูมออกนะครับ ก็จะผ่าน quest อันนี้เหมือนกันนะครับ แล้วเวลาดูดิซูมออกคือมันซูมออกได้ไกลมากอะดูนะดูนะเห็นไหม <laughs> แล้วมันจะมองไม่เห็นยานเราเลยเว้ย คือยานเราแบบว่าหายไปเลยอะละลายไปกับไอตัว ตัวแบบกลุ่มดาวเลย เพราะว่าซูมไกลเกินไปไงมองไม่เห็นอะไรเงี้ยนะ โอเค quest ต่อไปครับ เขาบอกว่าให้เปิดด้านขวาครับ ด้านขวาเหมือนกันจะคอยส่องดูว่าบริเวณนี้มีอะไรบ้างนะครับ มันก็จะส่องได้หมดเลยนะ มันจะมีให้เลือกด้วยว่าเอ้ยเราจะดูยาน เราจะดูสถานี เราจะดูอะไรเงี้ย มันก็คือจะเลือกตรงนี้ได้นะครับ อ่ะดูซิต่อไปเขาให้ทำอะไร เขาบอกว่าให้ไป docking ครับ ก็คือให้ไปเทียบท่าที่ไหนก็ได้ครับ เราก็เลือก station ก็ได้นะ station นี้ก็ตามตามตามที่เขาบอกนะ เขาบอกให้เลือก station แล้วเราก็เลือกว่าเราจะไปเทียบท่าจอดยานที่ไหนนะครับอ่ะก็อันแรกเลยแล้วกันนะครับ กดเสร็จปั๊บมันก็จะมีให้เลือกนะครับ ว่าเราจะล็อกเป้าหมาย เราจะไป dock เลยไหม หรือว่าเราจะแค่เดินทางไปเฉยๆใช่ไหมครับอ่ะผมก็ dock เลยแล้วกัน แล้วก็ยานเราก็จะไปอย่างอัตโนมัติอย่างช้าๆ แค่นั้นเองจบไม่มีอะไรนะครับ อ่าทีนี้เข้ามาในตัวของ station แล้วเนี่ยมันมีอะไรก็คือเวลาเราจะรับของขวัญหรือเราจะรับของหรืออะไรเปลี่ยนคงเปลี่ยนของอะไรหลาย ๆ ส่วนเนี่ยเขาก็จะบังคับให้มาที่นี่อย่างเช่นอย่างเงี้ยเห็นไหมครับมันขึ้นว่า supply ก็คือรับของได้นะครับแต่ว่าเดี๋ยวผมทำตาม quest ก่อน พยายามคลิกที่บริเวณข้อความเรื่อยๆนะครับ อ่าเสร็จแล้วนี่เขาบอกว่าให้เราแตะที่รูปตัวละครใช่ไหมครับแล้วก็เปิดเมนู skill ขึ้นมานะครับอ่ะก็ทำตามเลยครับผมแตะที่รูปตัวละครก็จะเห็นว่าเมนูนี่เพียบไปหมดเลยนะครับเราก็แตะที่ skill อ่าเสร็จแล้วนะครับเขาก็จะบอกว่าให้เราเนี่ยทำการอัปเกรด ตัวเทคโนโลยีก่อนนะครับซึ่งตัวเทคโนโลยีมันจะอยู่ด้านบนนี่เห็นไหม อัปเกรดเลยนะครับกด level up ปั๊บเทคโนโลยีก็จะขึ้นขั้นสองแล้ว อ่าอันนี้เขาบอกว่าพอเทคโนโลยีมากขึ้นแล้วเนี่ยเราจะมีอะไรมากขึ้นอย่างเช่นเนี่ยครับก็คือจะมียานที่ tier ที่มันสูงขึ้นอะไรอย่างเงี้ยส่วนนั้นต่อมาเขาบอกว่าเรื่องของความเร็วครับความเร็วก็จะมากขึ้นนะครับอ่าแล้วก็อันสุดท้ายก็คือมันจะค่อยๆ repair หรือว่าซ่อมเกราะให้อะไรเงี้ยเออนั่นแหละก็หมายความว่าเลือดของเราก็จะเยอะขึ้นอะไรก็จะเยอะขึ้นด้วยนะครับนี่คือการอัพเทคโนโลยีนะครับทำให้ความสามารถของพวกตัวยานของเราแล้วก็อื่นๆมากขึ้นนั่นเองครับเอาล่ะทีนี้เขาบอกว่า skill ของเราเนี่ยมีให้เรียนเพิ่มเติมแล้วนะครับจากการที่เราอัพเทคโนโลยีเมื่อกี้นะครับก็กดเหมือนเดิมเลยเนาะ กดที่รูปตัวละครแล้วไปที่ skill นะครับ อ่าเรียบร้อยนะฮะเสร็จแล้วเขาก็จะมีตัว skill ให้เราลองอัปเกรดดูนะครับเราก็เลือกได้เลยนะครับอันนี้นะ ปึ๊บแล้วก็จะมีบอกเห็นไหมครับว่าอัปเกรดเนี่ยต้องใช้อะไรบ้างนะครับกดตรงนี้ได้เลยครับก็คือเขาจะมีบอกว่า ต้องใช้เวลาเท่าไหร่เห็นไหมครับเนี่ยสี่สิบแปดนาทีนะกดได้เลยนะครับขึ้นเลเวลสามนะครับแล้วก็ด้านล่างมันก็จะทำการอัปเกรดอยู่ด้านล่างนี้เห็นไหม อ่าก็ได้แหละครับแต่มันเร่งความเร็วได้นะมันมี เอส พี อยู่อะเรากดปุ๊บมันก็จะมีบอกว่าใช้ เอส พี เท่าไหร่ในการเร่งความเร็วนะครับ ก็แต่ว่าผมจะทำตามเกมไปก่อนแล้วกันครับเกมมันสอนแค่ไหนเอาแค่นั้นก่อนเนาะค่อยๆเป็นค่อยไปครับระบบเยอะมากจริงๆเอาล่ะเขาบอกว่าให้ไป dock ที่ station ไหนก็ได้แต่ว่าอันนี้ผม dock อยู่แล้ว quest ก็เลยผ่านโดยอัตโนมัติเลยนะครับและเขาก็จะสอนเรื่องของการเปิดกล่องขึ้นมานะครับเป็น item เอาไว้แบบติดของนู่นนั่นนี่อะไรเงี้ยก็สามารถสลับสับเปลี่ยนได้ก็กดที่รูปตัวละครของเราเหมือนเดิมแล้วก็ไปที่ inventory นะครับ เสร็จแล้วนะครับเขาก็จะบอกว่าให้เราเปลี่ยนยานครับก็คือเราไปที่ ship hangar นะครับก็คือท่าจอดยานนั่นเองครับก็จะเห็นว่าเรามียานสองลำแล้วใช่ไหมอันนี้คือลำที่เราใช้อยู่ในขณะนี้ครับแล้วก็จะเปลี่ยนเป็นลำนี้ใช่ไหมครับพอเรากดเสร็จปุ๊บด้านขวาเห็นไหมครับมีเพียบเลยเรากด set active นะครับเพื่อที่จะใช้ยานลำนี้ต่อนั่นเองนะครับ เพราะฉะนั้นเราจะมาเปลี่ยนยานก็คือต้องกลับมาที่ station ด้วยนะครับ โอเค เปลี่ยนยานเป็นแล้วนะครับ เอาล่ะ quest ต่อไปว่าไง ว่ามากำลังสนุกเลยครับ ให้เขาสอนเรื่อยๆนะฮะ เขาบอกว่ามีระบบ autopilot นะครับ ให้ไปที่ อันนี้มันสถานีของพวกโจรสลัดนี่นะกด confirm เลยกันแล้วกันครับ อ่า แล้วก็เขาก็จะบอกว่าให้เรา undock undock คือการออกจากสถานีถูกไหมอ่า ก็คือไปท่องเที่ยวผจญภัยกันต่อได้ แล้วก็ autopilot ไปเลยครับ โอเค ออกมา ด้านนอกแล้วครับมองไม่เห็นยานตัวเองเลยอุ้ยนี่มัน
Warp drive active.
warp นี่ว่า เดี๋ยวผมซูมเข้าก่อน <laughs> มองไม่เห็นเลยไกลจัด เออแต่ก็เนี่ยครับหนึ่งในเสน่ห์ของเกมนี้คือ มันสำหรับคนที่อยากท่องอวกาศอะ ใช้ได้เลย สู่ความเวิงว้างอันไกลโพ้นนะผม โอเค มาถึงแล้วเขาบอกว่าเจอศัตรูแล้วครับ ไอ้พวกโจรสลัดครับ easy lock เลยครับผม เหมือนเดิม แล้วดูด้านขวาครับ คราวนี้เรามีของมากขึ้นแล้วครับ แล้วก็มีเร่งความเร็วด้วยใช่ไหมอ่ะผมกดให้หมดเลยแล้วกันนะ ไหนๆก็สู้แล้ว กดให้หมดเลย ยิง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 ไปยิง มองไม่เห็นเลยศัตรูอยู่โคตรไกล เก้ากิโลเมตรอย่างเงี้ย มองไม่เห็นเลยครับ ไกลมากจริงๆ เออ ไกลมากไกลมาก โอเค สู้ให้ชนะก่อนแล้วกันครับ โอเค อันนี้เขาบอกให้เลือกเป้าหมายครับ ก็กด easy lock ไปแล้วนี่ ก็กด easy lock ไปเลย อ่ะ ยิงไป ยิงไป ศัตรูจะพังหมดแล้วครับ อีกนิดเดียว ยิงไปครับ ตอนนี้มีปืนสองกระบอกแล้วไง เรายิงเร็วขึ้นกว่าเดิม ยิงตูมตามตูมตามเลย แป๊บเดียวจบครับผม แต่แล้วครับเขาบอกว่าให้เราเก็บของเลยนะ จากพวกโจรสลัดเนี่ย ก็คือกดตัวรูปลูกตาขึ้นมาครับ แล้วก็คราวนี้ก็เปลี่ยนเป็น loot ใช่ไหม นี่นะครับ ก็จะเห็นว่า loot มันมีอยู่เพียบเลยที่อยู่ใกล้ๆนี้นะครับ ก็แตะเลยนะครับ แล้วก็กด loot เนาะ เก็บของครับผม แต่ว่าถ้าเกิดเราอยู่ไกลเกินไปเนี่ย ต้องรอยานเราให้มันเข้าไปใกล้ๆนะ ถ้ายานเรายังไม่เข้าไปใกล้ๆเนี่ย ต้องต้องรอนะครับ ต้องรอ รอให้ยานไปใกล้ๆก่อน หรือถ้าเกิดเราไม่มั่นใจกด loot แล้วทำไมไม่ loot วะ ลองกด approach ดูก่อน ให้มันเดินทางไปยังตัวของไอเทมที่มัน drop อ่ะเสร็จแล้วนะครับ เราเดินมาถึงใกล้ๆปั๊บหน้าต่างเนี่ยมันจะปรากฏขึ้นมาก็กด loot all ได้เลย เป็นไงล่ะ <laughs> และมีการแจ้งเตือนนะครับ บอกว่าไอ้ตอนนี้กล่องเก็บของจะเต็มแล้วนะอะไรเงี้ยไม่เป็นไรมีอีกอันหนึ่งใช่ไหมผม loot ให้หมดเลย อ๋อ loot มาเรียบร้อยแล้วนะครับ ครบแล้วนะครับ อืมก็จะเป็นประมาณนี้ครับผมการต่อสู้ครับ อ่ะเสร็จแล้วให้ warp ไปอีกแล้วเหรออ่ะได้ได้ได้ให้ไปไหนก็ไปครับจังหวะนี้ไปหมด
Warp drive active.
Warp Drive App Trip โอ้โหสวยงามครับผม อยากบินไปดวงอาทิตย์จังเลยอะเป็นไงบ้างเนี่ยเฮ้ยเลยมาแล้วอะ เลยดวงอาทิตย์มาแล้วอะ warp ฝ่าดวงอาทิตย์โอ้โห สุดยอดไปเลยลูกพี่ ถึงยังวะเนี่ย warp มาไหนเนี่ ย
Warp drive active.
อ๋อ warp อีกจังหวะหนึ่งครับ warp สองจังหวะครับ โห warp จังหวะเดียวไม่ถึงไง เฮ้ยนี่อะไรอะดวงจันทร์เหรอโอ้โหชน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 ไม่ชนไม่ชนแหมกะอย่างดี กะอย่างดีเลยลูกพี่ โอเคครับก็พยายามเข้าไปจอดเทียบท่าเรียบร้อยตาม quest เนาะ โอเคกลับมาเทียบท่าเรียบร้อยแล้วครับเขาบอกว่าให้เรานะครับเปิดที่เมนู fitting ครับผม fitting คืออันนี้นะครับก็คือจะเป็นรูปคล้ายๆลักษณะของรูปยานเนาะ fitting นี่ก็คือการเปลี่ยนอาวุธนั่นเองนะครับเวลาเรามีอาวุธอันใหม่มาเนี่ยเนี่ยอันนี้คือจะเป็นสล็อตที่เราติดตั้ง ตัวของยานของเราอยู่นะครับแล้วก็เลือกสักอันหนึ่งนะครับแล้วดูด้านขวาเห็นไหมมันก็จะปรากฏขึ้นมาว่าจะให้เราติดตั้งอุปกรณ์อันไหนนะครับซึ่งอันนี้ที่เรา loot มาเมื่อกี้ใช่ไหม ก็เปลี่ยนได้นะครับแล้วกดฟิต แน่นอนเดี๋ยวยานของเราเนี่ยมันไปไกลขึ้นก็คงติดของได้เยอะขึ้นนะครับอันนี้ไงที่เราติดมาใหม่นะครับอันนี้ เรียบร้อยครับการติดตั้งอุปกรณ์ครับก็ต้องมาที่ตัวของ station ก่อนนะครับแล้วก็ต้องเข้ามาที่ระบบ fitting นั่นเองครับเสร็จแล้วเขาให้เปิดที่ตัวอุปกรณ์อีกแล้วครับที่กล่องนะฮะ inventory ครับผม อ่าเสร็จแล้วนะครับอันนี้ก็จะเห็นว่าเออมันมีปืนอยู่ด้วยอันนี้นะครับมีปืนอยู่ด้วยแล้วก็เขาจะให้เราเช็คตรงนี้ครับ item hangar ครับผม ก็คือจะเป็นตัวที่เก็บของเนาะแล้วเขาบอกให้เอาไอ้เจ้านี่มาใส่ตัวครับก็คือกดที่รูป Pilot นะครับก็คือเป็นเหรียญเหรียญเหรียญของนักบินนะนะแล้วก็กด move to นะครับแล้วมันก็จะให้เราเลือกยานนะครับ ก็คือยานที่เรา active อยู่ก็คือยาน Artron นั่นเอง อันนี้แหละครับคือการเอาของใส่ในตัวของยานนะครับ และแล้วนะครับก็จบช่วงการสอนเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับคำถามต่อมาคือทำอะไรต่อนะครับด้านซ้ายนะครับมันก็จะขึ้นมาบอกว่า เนี่ยหลังจากเนี้ยให้เราไป ลองเล่นแบบ Advanced Pilot Tutorial ดูนะครับเมื่อเราแตะขึ้นมาก็จะเจอหน้าตาแบบนี้นะครับซึ่งก็เลือกได้เลยว่าเราจะทำอะไรนะครับคือตอนนี้เขาให้อัปเกรด skill ซึ่งผมอัปเกรดไปก่อนหน้านี้แล้วแล้วก็อัปเกรด Tech Level ซึ่งอันนี้ต้องรอ นะครับแล้วก็มีให้ไป get bounty นะครับ get bounty คือหาเงินนะเนาะคลิกเข้าไปเขาจะบอกรายละเอียดครับว่าเราจะไปหาเงินได้ยังไงเขาบอกว่าให้เราไปที่ Cosmic Anomaly นะครับเพื่อที่จะเจอพวกศัตรูนะครับเราก็ไปเลยกันแล้วกันนะครับก็คลิกขวาไม่ใช่คลิกขวาคลิกบริเวณลูกตาเนาะแล้วก็เลือกได้เลยครับมันคือ Cosmic Anomaly ใช่ไหมครับอ่ะอยู่นี่ครับ ไปลองวาร์ปไปเลยกันแล้วกันนะครับ ไป วาร์ปไปที่
Warp drive active.
Serpentis Base นะครับน่าจะเป็นรังโจรสลัดหรือเปล่าไม่รู้ครับวาร์ปไปดูก่อน ไกลอยู่เหมือนกันนะเนี่ย มันเหมือนกับเป็นการโหลดข้ามแมปมาแหละ <laughs> จริงๆนะ โอเคมาแล้วครับ อือหือศัตรูเพียบเลย Easy Lock ได้ไหม ไม่ได้นะ โอ้ได้แล้วได้แล้วมาละ Easy Lock ไปเลยจัดเต็ม มาแล้วเว้ย ล็อกเป้าหมายแล้วครับ นี่ยิงไปยิงไป อยู่ไกลไปมันยิงไม่โดนนะครับ ต้องอยู่ใกล้ๆหน่อยครับ เนี่ยเนี่ยโดนแล้วโดนแล้ว ตูมตูมตูมจัดไปครับผม ยิงไปยิงไป ศัตรูอยู่ไกลมากมองไม่เห็นครับ นี่มันฐานศัตรูในความเป็นจริงถ้าเกิดเราบินมาฐานศัตรูขนาดนี้ผมว่าเราโดนสอยร่วงไปแล้วนะครับ <laughs> ด้วยด้วยฐานฐานยักษ์ ขนาดใหญ่ตรงนี้นะผมว่าผมร่วงแล้วนะครับ ยิงไม่เข้าเหรออ๋อแตกไปหนึ่งแล้วนี่นี่ตัวใหม่แล้วเนี่ย โอ้โหโดนตีเล้าใจมาก ซ่อมก่อน ยิงไป อ๋อยิงไม่โดนเว้ยมันขึ้นมิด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 ที่เลือดมันไม่ลดอ่ะเนี่ยเห็นไหมมิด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  ยิงไม่ค่อยโดนแล้วครับต้องอยู่ใกล้ๆครับศัตรูเยอะขนาดนี้ผมจะไหวไหมเนี่ย เออยิงไป เกาะมันหายไปแล้วเออเออเออแตกแตกตัวต่อไป เยอะนี่วา บินมากลางดงศัตรูเลยศัตรูอย่างเยอะ เอ้ยไกลแตกแล้วตัวนี้ ควรมาเป็นตี้นะเนี่ยควรมาเป็นตี้ <laughs> แต่ไม่รู้ตี้ยังไงนะยังไม่เห็นนะมันต้องเล่นไปไกลกว่านี้หรือเปล่า อย่ายิงไว้น้องยิงไว้เลือดเรายังเหลืออยู่ ศัตรูเหลือแค่สองเป้าหมายเท่านั้นครับตอนนี้ ศัตรูมันมีสี่เป้าหมายครับ โอเคร่วงไปอีกหนึ่งครับตัวสุดท้ายแล้ว ยิงไม่โดนสิท่าอยู่ไกลไป ไป focus fire นะครับ focus fire ยิง จัดไป จะแตกแล้วจะแตกแล้วอีกนิดเดียว โอ้โหมีชั้นเชิงครับผมโอเคได้ตังค์มาอีก สองพัน ครับมีของโอ้โหศัตรูอีกเพียบเลยใจเย็น ดูของก่อนดิมี loot ปะเนี่ยเอ่อ loot อยู่นี่ สิบเจ็ดโอเคไป loot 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 ไปเร็วไปเร็วไปเร็ว รีบออกจากน่านฟ้าตรงนี้ก่อน <laughs> ศัตรูอย่างเยอะเลย ศัตรูมันมาอีกแล้ววันนี้มันเป็นฐานศัตรูไงเนี่ยผมโดนยิงแล้วผมว่าผมรีบกลับดีกว่า loot ของปุ๊บรีบกลับเลยเพราะว่าตอนนี้บอกเลยว่าหน้าสิวหน้าขวานมากครับ เลือดกำลังหายอย่างรวดเร็ว เก็บของเร็วเก็บของเร็วเก็บของแล้วรีบไป โอเค loot all ครับผม จัดไป เร็ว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  station warp ด่วนซูลูทำไมเรายังไม่ warp เร็ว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 ไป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 
Warp drive active.
เออ warp ได้ active ไปเลยปูดโอเคครับโคตรตื่นเต้นครับ <laughs> มาถึงก็มาบวกฐานศัตรูก่อนเลยเร็ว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 กลับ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  อารมณ์ก็จะประมาณนี้ครับก็คือเราก็นะทำตามภารกิจไปเรื่อยๆครับแล้วมันก็ไม่ได้มีแค่นี้นะมันก็จะมีอย่างอื่นอีกเช่นการขุดแร่นู่นนั่นนี่อย่างที่ผมบอกอะว่ารายละเอียดเกมเนี้ยมันเยอะมากมันเยอะมาตั้งแต่เวอร์ชัน พี ซี แล้วใช่ไหมคือมันเยอะมากจริงๆอ่ะเพราะฉะนั้นคือต้องมีความรู้ภาษาอังกฤษผมแนะนำอย่างนี้กันแล้วกันนะครับเออก็มันค่อนข้างซับซ้อนอยู่เหมือนกันวันนั้นก็สำหรับคลิปนี้ก็เล่นตัวอย่างให้ดูเพียงเท่านี้กันแล้วกันนะครับขอให้ทุกท่านโชคดีครับใครมีเทคนิคอะไรหรือว่าใครทำไกด์ ที่มันละเอียดละเอียดอ่ะก็มาแชร์กันได้นะครับเผื่อบางคนสนใจจริงๆนะครับแค่นี้บ๊ายบายครับ